ในยุคทองทางอากาศได้เกิดสงครามเทคโนโลยีเครื่องบินโดยสารความเร็วสูง ระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกที่ประทะกันอย่างดุเดือด จนในที่สุด Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ ของรัสเซียแซงปาดหน้า Concorde ของยุโรปชิงขึ้นเป็นผู้นำยุคของเครื่องบินโดยสาร supersonic ความเร็วเหนือเสียงได้เป็นรุ่นแรกของโลก แล้วยังบินได้เร็วที่สุดในโลกได้ยังไง การเปรียบเทียบ Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ กับ Concorde Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ เป็นเครื่องบินโดยสารที่บินได้เร็วถึง สองจุดหนึ่งห้า มัค หรือ สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลายเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของ Concorde เพราะเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีทางอากาศที่ก้าวหน้าอย่างมากของรัสเซีย ซึ่งสามารถพัฒนาเครื่องบินโดยสาร supersonic ความเร็วเหนือเสียงได้สำเร็จเป็นประเทศแรกของโลก เพื่อให้คุณเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่า Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ เจ๋งยังไง พี่ขอเปรียบเทียบกับ Concorde ที่พี่เคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบนดังนี้ ที ยู หนึ่งสี่สี่ จุผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน Concorde จุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ที ยู หนึ่งสี่สี่ จุผู้โดยสารได้มากกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที ยู หนึ่งสี่สี่ กว้าง ยี่สิบแปดจุดแปด เมตร Concorde กว้าง ยี่สิบห้าจุดหก เมตร ที ยู หนึ่งสี่สี่ กว้างกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที ยู หนึ่งสี่สี่ ยาว หกสิบห้าจุดเจ็ด เมตร Concorde ยาว หกสิบเอ็ดจุดหก เมตร ที ยู หนึ่งสี่สี่ ยาวกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที ยู หนึ่งสี่สี่ หนัก เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย กิโลกรัม Concorde หนัก เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลกรัม ที ยู หนึ่งสี่สี่ หนักกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที ยู หนึ่งสี่สี่ บินได้เร็ว สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง Concorde บินได้เร็ว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที ยู หนึ่งสี่สี่ บินได้เร็วกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรก ที ยู หนึ่งสี่สี่ บินได้ไกล สามพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ให้ดีขึ้น ทำให้บินได้ไกล หกพันสองร้อย กิโลเมตร Concorde บินได้ไกล เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ที ยู หนึ่งสี่สี่ บินได้สั้นกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม้รัสเซียจะเริ่มต้นโครงการเครื่องบินโดยสาร supersonic ขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าหกสาม หลังจากฝั่งยุโรปและอเมริกาหลายปี แต่รัสเซียหมายมั่นปั้นมือที่จะขึ้นแท่นเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางอากาศ ด้วยการพัฒนา Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ ให้ยิ่งใหญ่กว่า Concorde โดยจุผู้โดยสารได้มากกว่า และบินได้เร็วกว่า แถมยังต้องสามารถพัฒนาจนสำเร็จได้อย่างรวดเร็วก่อน Concorde ด้วย เรียกได้ว่าแซงปาดหน้ากันเห็นๆแบบเฉียดฉิวไปแค่สองเดือน แม้ในช่วงแรก Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ จะบินได้ระยะทางไกลไม่ถึงครึ่งของ Concorde แต่รัสเซียก็ยังสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ให้บินได้ไกลขึ้นเยอะ จนลดระยะห่างจาก Concorde เหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วรัสเซียใช้ความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมสร้าง ที ยู หนึ่งสี่สี่ ได้ยังไง Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ สร้างขึ้นมาทำไม เมื่อสิ้นสุดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว โลกได้ก้าวเข้าสู่ช่วงสงครามในการพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศอย่างดุเดือดแทน ทั้งในด้านของเครื่องบินพลเรือน และเครื่องบินขับไล่ทางทหาร ซึ่งแบ่งเป็นยุคต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ยุคของเครื่องบินโดยสารแบบ subsonic การแข่งขันพัฒนาเครื่องบินโดยสารความเร็วสูงที่ต่ำกว่าความเร็วเสียง ซึ่งเรียกว่า subsonic มีความเข้มข้นอย่างมาก เริ่มต้นจากบริษัทดีฮาวาแลนด์ของอังกฤษ ได้พัฒนาคอมเมตชิงขึ้นเป็นผู้นำกลายเป็นเครื่องบินโดยสารแบบเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นแรกของโลกได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า แต่กลับไปไม่ถึงดวงดาว เพราะประสบอุบัติเหตุหลายครั้ง จากปัญหาการใช้หน้าต่างเครื่องบินทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่า มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลำตัวเครื่องบิน ทนการปรับแรงดันภายในห้องโดยสารไม่ไหว ต่อมาบริษัท Tupolev ของรัสเซียได้พัฒนา Tu หนึ่งศูนย์สี่ เป็นเครื่องบินโดยสารแบบเครื่องยนต์เจ็ตตามมาเป็นอันดับสองของโลกได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าห้าห้า และในที่สุดบริษัท Boeing ของอเมริกา ได้พัฒนา Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นเครื่องบินโดยสารแบบเครื่องยนต์เจ็ตตามมาเป็นอันดับของโลกได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แต่กลับได้รับความนิยมสูงสุดจากทั้งนักเดินทางและสายการบินทั่วโลกแซงตัดหน้าอังกฤษและรัสเซียไปแบบต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว และกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้ Boeing กลายเป็นตำนานยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ สอง ยุคเครื่องบินขับไล่ supersonic โดยเริ่มต้นจากบริษัท Bell Aircraft ของอเมริกาได้พัฒนา เอ็กซ์ หนึ่ง กลายเป็นเครื่องบินทดสอบแบบ supersonic ที่บินได้เร็วกว่าเสียงได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกในปี หนึ่งเก้าสี่หก แล้วช่วยทำให้บริษัท North American Aviation ของอเมริกาสามารถพัฒนา เอฟ หนึ่งร้อย Super Sabre กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ supersonic ที่บินได้เร็วเหนือเสียงเป็นสำเร็จรุ่นแรกของโลกในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ต่อมาบริษัทมิโคยันโกโลวิชได้พัฒนา มิก สิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ supersonic เร็วเหนือเสียงได้สำเร็จตามมาติดๆเป็นรุ่นที่สองของโลกในปี หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วสามารถพัฒนาต่อยอดเป็น มิก ยี่สิบเอ็ด จนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ supersonic รุ่นฮอตและฮิตที่สุดในโลกด้วยยอดผลิตสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ลำ แม้ที่ผ่านมารัสเซียจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศอย่างมาก แต่ก็รู้สึกคาใจที่ยังดูเป็นรองเหมือนเดินตามทั้งยุโรปและอเมริกามาโดยตลอด ทำให้รัสเซียตัดสินใจทุ่มแบบหมดหน้าตักเพื่อต้องการก้าวขึ้นเป็นผู้นำบนเวทีโลกของการพัฒนาเครื่องบินในยุคถัดไปให้ได้ สาม ยุคเครื่องบินโดยสารแบบ supersonic ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เมื่อบริษัท British Aircraft Corporation ของอังกฤษร่วมมือกับบริษัท Aerospatiale ของฝรั่งเศส เปิดตัวโครงการใหม่อย่าง Concorde เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางอากาศของยุคเครื่องบินโดยสาร supersonic เป็นรายแรก แล้วต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อเมริกาได้พยายามจะไล่ตาม Concorde ด้วยการเปิดตัว Boeing สองเจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นเครื่องบินโดยสาร supersonic ที่จะบินได้เร็วเหนือเสียงตามมาเป็นประเทศที่สอง แต่จะทำให้ยิ่งใหญ่กว่า Concorde ด้วยการออกแบบให้จุผู้โดยสารได้มากกว่าอีกเท่าตัวเป็น สองร้อยห้าสิบ คน และบินได้เร็วกว่าเป็น สาม มัคหรือ สามพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในที่สุดปี หนึ่งเก้าหกสาม หลังจากที่รัสเซียซุ่มใช้เวลาศึกษาคู่แข่งอย่าง Concorde ของยุโรป และ Boeing สองเจ็ดศูนย์เจ็ด ของอเมริกามาเป็นอย่างดีแล้ว รัสเซียได้ตัดสินใจให้บริษัท Tupolev ซึ่งมีความเชี่ยวชาญแบบ two in one ทั้งเรื่องของเครื่องบินโดยสารและเครื่องบินขับไล่ เปิดตัวโครงการ ที ยู หนึ่งสี่สี่ เครื่องบินโดยสารแบบ supersonic ที่บินเร็วเหนือเสียงตามมาเป็นประเทศที่สาม เพื่อมีความสามารถใกล้เคียงกับ Concorde และมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องประสบความสำเร็จได้เป็นประเทศแรก เพื่อโค่นคู่แข่งให้ได้ จนในที่สุด ปลายปี หนึ่งเก้าหกแปด ที ยู หนึ่งสี่สี่ สามารถขึ้นบินครั้งแรกได้สำเร็จ แซงปาดหน้า Concorde ของอังกฤษและฝรั่งเศส แบบเฉียดฉิวไปแค่ สอง เดือน แล้วรัสเซียสามารถพัฒนาตัวเองจนแซงขึ้นนำคู่แข่งได้ยังไง Tupolev Tu-144 ออกแบบยังไง การออกแบบ ที ยู หนึ่งสี่สี่ ให้กลายเป็นเครื่องบินสุดล้ำนั้น ต้องใช้ อินโนเวชัน สุดๆ จนทำให้มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นมากมาย ซึ่งดูรวมๆแล้ว ภายนอกอาจจะดูเหมือน Concorde แต่ถ้าเจาะลึกเข้าไปก็จะพบรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่เยอะเลย เช่น หนึ่ง ปีก Tupolev tu-144 ออกแบบโดยใช้ปีกทรงสามเหลี่ยมลู่ไปด้านหลัง เรียกว่า Double Delta Wing เหมือนมีปีกสามเหลี่ยมที่มีมุมกว้างต่างกันสองอัน เรียงซ้อนทับกัน ซึ่งมีข้อดีมากมาย เช่น หนึ่ง เกิดกระแสอากาศหมุนวนที่เหนือปีก หรือ Vortex ทำให้อากาศบนปีกมีแรงดันน้อยกว่าใต้ปีก แล้วช่วยเพิ่มแรงยกได้ดี แม้บินด้วยความเร็วต่ำ สอง บินได้นิ่ง ทั้งในความเร็วต่ำแบบ subsonic และความเร็วสูงแบบ supersonic สาม สามารถกระจายแรงยกได้ดี ในช่วงเปลี่ยนผ่านความเร็วจาก subsonic ไปสู่ supersonic ซึ่งรัสเซียได้มีการพัฒนา มิก ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นพิเศษ คือ มิก ยี่สิบเอ็ด ไอ เพื่อทดสอบปีกของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ ด้วย ส่วน Concorde ใช้ปีกทรงสามเหลี่ยมลู่ไปด้านหลัง เรียกว่า Ogival Delta Wing ซึ่งด้านหน้าของปีกจะโค้งมนเป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ผืนเดียวเลย โดย Delta Wing ทั้งสองประเภทจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน เช่น ที่ความเร็วต่ำแบบ subsonic ปีกของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ จะมีแรงยกมากกว่าปีกของ Concorde แต่ที่ความเร็วสูงแบบ supersonic ปีกของ Concorde จะบินได้เร็วกว่าปีกของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ สอง ส่วนหัว เพื่อทำให้ Tupolev tu-144 บินได้เร็วที่สุด ทำให้มันต้องลู่ลมที่สุดด้วย ดังนั้นเลยต้องออกแบบให้ส่วนหัวของเครื่องบิน มีจมูกปลายแหลมยื่นไปข้างหน้า ซึ่งทำให้บดบังทัศนวิสัยของนักบิน ในการบินขึ้นและลงจอด ที ยู หนึ่งสี่สี่ เลยต้องออกแบบส่วนหัวเป็นพิเศษ ให้สามารถปรับระดับมุมของปลายจมูก เรียกว่า drop nose ในขณะที่บินขึ้นและลงจอดที่สนามบิน เหมือนกับ Concorde แต่ ที ยู หนึ่งสี่สี่ จะแตกต่างจาก Concorde ด้วยการเพิ่มปีกเล็กๆที่ส่วนหัว ซึ่งสามารถกางออกและหุบได้ เรียกว่า canard ซึ่งมีข้อดีเช่น หนึ่ง ช่วยเพิ่มแรงยกที่ส่วนหัว ในขณะบินขึ้นและลงจอดที่สนามบิน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน เมื่อบินด้วยความเร็วต่ำ สอง ช่วยเพิ่มสมดุลของเครื่องบินในขณะบิน สาม ช่วยบินได้นิ่งขึ้นในสภาพอากาศปั่นป่วน หรือเมื่อเจอ turbulence หัวใจของ Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ เครื่องยนต์เจ็ตคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ ที ยู หนึ่งสี่สี่ เป็นเครื่องบินโดยสารที่บินได้เร็วกว่าเสียง ที ยู หนึ่งสี่สี่ ใช้เครื่องยนต์ Kuznetsov เอ็น เค หนึ่งสี่สี่ ซึ่งให้แรงขับดันสูงมากถึงเครื่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสอง กิโลนิวตัน หรือ สองหมื่น กิโลกรัมต่อตารางเมตร ส่วน Concorde ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Olympus ห้าเก้าสาม ซึ่งให้แรงดันเครื่องละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลนิวตัน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบเครื่องยนต์ของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ และ Concorde แล้วจะเห็นได้ว่า หนึ่ง ความแรง เครื่องยนต์เจ็ตรุ่น Kuznetsov เอ็น เค หนึ่งสี่สี่ ของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ แรงกว่าเครื่องยนต์ Rolls-Royce Olympus ห้าเก้าสาม ของ Concorde ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ ที ยู หนึ่งสี่สี่ บินได้เร็วถึง สองจุดหนึ่งห้า มัค และบินได้เร็วกว่า Concorde อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง Afterburner เครื่องยนต์เจ็ตของ ที ยู หนึ่งสี่สี่ มี Afterburner เหมือนของ Concorde ซึ่งเป็นระบบเร่งความเร็วด้วยการพ่นน้ำมันใส่ที่ส่วนท้ายของเครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มแรงขับดันเพื่อเร่งความเร็ว เหมือนของเครื่องบินขับไล่ทั่วไป สาม Super Cruise Concorde มี Super Cruise เป็นระบบที่ช่วยให้บินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ถึง สอง เท่า หรือ สอง มัคได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner เพื่อการประหยัดเชื้อเพลิง ในขณะที่ ที ยู หนึ่งสี่สี่ ไม่มี Super Cruise ต้องใช้ Afterburner ตลอดเวลาเมื่อต้องการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ทำให้ ที ยู หนึ่งสี่สี่ มีอัตราการใช้เชื้อเพลิงเปลืองสุดๆ โดยเฉลี่ยถึง สี่หมื่นสามพัน กิโลกรัมต่อชั่วโมง ในขณะที่ Concorde มีอัตราการใช้น้ำมันโดยเฉลี่ยที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อชั่วโมง คือโดยรวมแล้ว Concorde ประหยัดน้ำมันมากกว่า ที ยู หนึ่งสี่สี่ ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เกราะของ Tupolev Tu หนึ่งสี่สี่ หนึ่งในความท้าทายของเครื่องบินที่บินได้เร็วเหนือเสียง คือการจัดการกับความร้อนที่เกิดจากแรงเสียดทานของอากาศ เพราะที่ความเร็ว สอง มัคจะทำให้ภายนอกของเครื่องบิน ที ยู หนึ่งสี่สี่ มีความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทำให้ต้องมีการพัฒนาวัสดุชนิดพิเศษ โดย ที ยู หนึ่งสี่สี่ ใช้ไทเทเนียมอลลอยเป็นหลัก ต่างจาก Concorde ที่ใช้อลูมิเนียมอลลอย อาร์ อาร์ ห้าสิบแปด ชนิดพิเศษเป็นหลัก ทำให้ ที ยู หนึ่งสี่สี่ มีต้นทุนในการผลิตสูงกว่า Concorde ตำนานแห่งความเร็ว Tupolev Tu-144 ถึงแม้รัสเซียจะสามารถประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย ด้วยโครงการแบบเร่งด่วนเป็นพิเศษ ทำให้ Tupolev Tu-144 กลายเป็นเครื่องบินโดยสาร supersonic ที่บินได้เร็วเหนือเสียงได้เป็นประเทศแรกของโลก และยังทำสถิติเป็นเครื่องบินโดยสารที่บินได้เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วที่ สองจุดหนึ่งห้า มัคหรือ สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ทางอากาศเหนือคู่แข่ง อย่าง Concorde ของยุโรป และโบอิ้งสองเจ็ดศูนย์เจ็ด ของอเมริกา แต่ความรีบร้อนในการพัฒนาเพื่อต้องการจะเอาชนะของรัสเซีย ทำให้ Tu-144 มีปัญหาเยอะมากตามมาตลอด เช่น หนึ่ง เสียงในห้องโดยสารดังมาก จนผู้โดยสารคุยกันแทบไม่รู้เรื่อง สอง ใช้น้ำมันเปลืองมาก จนสายการบินยากที่จะแบกรับต้นทุนไหว สาม เสียจนต้องยกเลิกเที่ยวบินบ่อยๆ ทำให้ Tu-144 ไม่ได้รับความนิยม จนในที่สุดเกิดอุบัติเหตุตกในงานแสดงเครื่องบินที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และถูกยกเลิกโครงการไปในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างมากที่ Tupolev Tu-144 ถูกผลิตมาเพียงแค่ สิบหก ลำ และสามารถบินให้บริการผู้โดยสารได้ทั้งหมดเพียงแค่ ห้าสิบห้า เที่ยวบินเท่านั้น ต่างจาก Concorde ที่ถูกผลิตขึ้นมา ยี่สิบ ลำ และสามารถบินให้บริการผู้โดยสารจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึงปี สองพันสาม ยาวนานเกือบ สามสิบ ปี แม้ Tupolev Tu-144 จะไม่ประสบความสำเร็จในการให้บริการและปลดเกษียณเลิกบินไปแล้ว แต่ Tu-144 ก็ยังเป็นหนึ่งในตำนานความยิ่งใหญ่ทางเทคโนโลยีทางอากาศของรัสเซีย ซึ่งยังคงสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จาก Tupolev Tu-144 เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และใช้ต่อยอดการพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศ และอวกาศของรัสเซียได้ต่อไป คุณคิดยังไงเครื่องบิน Tupolev Tu-144 ในคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อพบกันใหม่ พี่เจจาก DedTongDon สวัสดีครับ